สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีเทคนิคนะคะ การนุ่งนะคะ งานการนุ่งผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แบบหน้านางหางไหลค่ะ สไตล์สาวหวานนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเนาะขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเลือกผ้าก่อนนะคะ จะให้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอมือสีตะกอผิวๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรามาจับหน้านางอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความผิวแล้วก็มีความสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะนุ่นขออนุญาตเลือกเป็น สีชมพูกะปิค่ะ ลายสับปะรดผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนุ่นขออนุญาตเลือกผืนนี้นะคะ เพื่อมาให้คุณพี่ๆนะคะ ได้ชมเนาะว่าใส่อย่างไรอะไรยังไงบ้างนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิคการนุ่งผ้าซิ่นง่าย ๆ สบายๆสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้า <laughs> นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกหากึ่งกลางก่อนนะคะ หากึ่งกลางของผ้าก่อนนะคะ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ จนนะคะมาตรงถึงสะดือของเรานะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ล็อกผ้านะคะ ล็อกผ้านะคะ วิธีการล็อกผ้าด้วยการมัดค่ะคุณลูกค้าค่ะ จับปลายผ้าขึ้นมานะคะ จับปลายผ้าขึ้นมาแล้วก็มัดค่ะสองทบค่ะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ จากนั้นนะคะเราจับส่ง ดึงจัดระเบียบเนาะจัดระเบียบผ้านะคะ จัดระเบียบตัวผ้าให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราดูผ้าเราทิ้งไปทางไหนคะทิ้งไปทางนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะ เราจับนะคะ เราจับขึ้นมา3ทบค่ะนี่ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ๆคะเปลี่ยนจับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะหนึ่ง ช้อนขึ้นมานะคะ ช้อนผ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ผ้าดูสีผ้านุ่ม smooth มากๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยค่ะนี่ได้3แล้วใช่ไหมคะ ได้3จีบแบบนี้เนาะได้3ทบแบบนี้นะคะ ได้3ทบแบบนี้เนาะจากนั้นนะคะ เราเอามือทาบเอามือทาบจากตรงบริเวณส่วนตรงสะดือตรงนี้นะคะแล้วยกขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ1 2 3เขมวพุงค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป นี่ค่ะ นี่ จากนั้นเราก็มาจัดระเบียบเพิ่มเติม อุ้ยสวยน่ารักจังเลยอ่ะเนาะเรียกว่าทรงหน้านางหางไหลนะคะ ทรงหน้านางหางไหลนะอุ้ยน่ารักเก๋ๆค่ะ คุณลูกค้าขาสวยแล้วเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่มความหรูหรา เพิ่มความหรูหราด้วย เข็มขัดนะคะ เข็มขัดชุบเงินเส้นนี้ค่ะ เข็มขัดชุบเงินเส้นนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ อยากจะบอกว่าเซตนี้นะไม่แพงนะ เนี่ยค่ะ ทั้งผ้าเนาะได้ผ้าหนึ่งผืนด้วย ผ้าหนึ่งผืนบวกเข็มขัดนี่1,690 บาท 1,690 บาทค่ะ ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะเพิ่มความสวยเก๋ สวยๆเลยค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ สีชมพูกะปิสวยๆลายสับปะรดผืนนี้ค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ เซตนี้ 1,690 บาท บริการจัดส่งฟรีแล้วก็มีเทคนิคดีๆนะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะ ได้ลองไปนำสวมใส่ ได้นำไปใช้นะคะ คุณลูกค้าค่ะดูสิเนาะไปใส่กับเสื้อนะคะ เสื้อที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้าย เสื้อลูกไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตเก๋ๆคือไฮโซมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะรับนะคะเซตนี้ 1,690 บาท โทรมาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์นะคะ MALI0416 ได้เลยจ้ารออยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ เข้าไปชมเข้าไปช็อปได้เลยนะคะ สินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะยังไงก็ต้องขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณพี่นะคะ ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ